ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2563 นะครับชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับนำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคมเจ้าคณะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับร่วมด้วยอดีตประธานสภาเขตจอมทองสามสมัยนะครับท่านจิรเสกข์ วัฒนมงคลหรือว่าอันนิ่มโกบอพวกเรานะครับผมวันนี้มาลงเคสที่ 1882 นะครับตรงนี้เราอยู่กันที่เจริญนคร 34 นะครับผมเป็นเคสของนายสิทธิโชคจันทอกนะครับอายุ 32 ปีนะครับ ตอนนี้น้องเขา ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับเนื่องจากสมองขาดออกซิเจนนะครับผมมีอาการช็อกนะครับแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงมาปีกว่าวันนี้ ร้องขอเป็นอาหารและว่าอาหารฟีดของผู้ป่วยติดเตียงนะครับวันนี้พี่นิ่มก็ได้นำอาหารมาให้มอบให้3ถุง3ถุงใหญ่นะครับอยากให้พี่นิ่มกล่าวหน่อยครับผม
ครับก็อันนี้ผมรู้สึกความดีที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่ เจริญนครเขตคลองสานครับก็วันนี้ก็นำอาหาร ผู้ป่วยมาให้ครับ3 ถุงถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการที่จะ ร่วม มาเยี่ยมน้องกันก็แวะมาได้นะครับที่ซอยเจริญนคร
34
34ครับ
บ้านเลขที่86
บ้านเลขที่86ครับก็จะต้องใช้อาหารที่เนี่ยนะครับอาหารเหลว
จะไม่มีเบอร์
ครับ
อาหารเหลวยี่ห้อเบนเดล่านะครับ
ครับที่ข้อเนี่ยครับวันนี้พวกเราก็เอามา3 ถุงก่อนแล้วถ้าท่านที่ดูอยู่ถ้าผ่านมาแถบตรงนี้ก็ได้นำมาเยี่ยมน้องเขาได้นะครับ
ก็มีคุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นคนดูแลน้องเนาะเดี๋ยวให้คุณพ่อกล่าวไว้หน่อยครับผม
อันนี้ก็ขอขอบคุณสขนิ่มนะครับ ที่ท่านได้มา บริจาคของให้ครับผม ขอบคุณครับ
ครับคุณแม่หน่อยครับ คุณแม่หน่อยครับ คุณแม่กล่าวไปหน่อยครับ
ขอบคุณมาก
ขอให้สขนิ่ม
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขนะคะขอให้มีบุญเยอะๆขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีสุขมีลาภ อายุมั่นขวัญยืนขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับผม ครับ
มาทำบุญกับน้องสิทธิโชคแกนทองและน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม เนาะ ก็ ครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับดูคลิปนี้นะครับแล้วก็โทรมาหาคุณพ่อได้นะครับผมจะมีเบอร์ลงใน หน้าเพจนะครับยังไงพี่ๆติดตามชมรมก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจพวกเราเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเผื่อจะได้มีพี่มาร่วมช่วยกัน ครับคุณพ่อคุณแม่นะครับยังไงวันนี้ก็
ขอบคุณค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ